ช่วงเวลานี้วัดหลายๆแห่งก็ต้องรับศพเพื่อที่จะฌาปนกิจเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือวัดราชประคองธรรมในย่านจังหวัดนนทบุรี ที่ผ่านมาในช่วง สาม เดือนรับฌาปนกิจไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ศพ และขณะนี้เจ้าอาวาสระบุว่าเตาเผาศพก็กำลังมีปัญหาด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ศพที่ เจ็ด และ แปด ของวันนี้ ถูกนำมาที่วัดราชประคองธรรมพร้อมกัน เตรียมเผาที่นี่หนึ่งศพ และอีกศพจะถูกนำไปฌาปนกิจที่วัดใกล้เคียง เพื่อความรวดเร็ว เพราะเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามนนทบุรียังต้องไปรับศพโควิด สิบเก้า มาฌาปนกิจที่วัดนี้และวัดใกล้เคียงเพิ่มอีกสองศพ วันนี้จะรับฌาปนกิจผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมจำนวน สิบ ศพ
ตั้งแต่ สี่ พฤษภาที่ผ่านมาก็ทำมาเรื่อยๆ ปริมาณผู้เสียชีวิตก็ ก็มีทุกวัน สองศพ สามศพนะครับ แต่พอมาช่วงเดือนมิถุนากลางเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ ผู้เสียชีวิตมีมากขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งในแต่ละวันก็ไปแตะ แตะเลขสองหลักอย่างเช่น เก้าศพ สิบศพ นะครับ แล้วก็เป็นต่อเนื่องมาตลอดจนถึงวันนี้ที่ยืนคุยกันอยู่วันนี้เรามีภารกิจทั้งหมด สิบ ศพครับ
ขั้นตอนการรับศพและเผาศพของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างรัดกุม เจ้าหน้าที่ต้องใส่ชุด พี พี อี เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อาจจะแพร่กระจายช่วงเคลื่อนย้ายศพ ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งหลังใช้ และรถมูลนิธิที่นำไปรับส่งศพต้องทำความสะอาดทุกครั้งเช่นกัน เพื่อความปลอดภัย สำหรับควันจากการเผาศพที่ลอยในอากาศ กรรมการบริหารมูลนิธิสยามนนทบุรีมั่นใจว่าปลอดภัยต่อชุมชน
มลพิษที่ขึ้นสู่อากาศนะครับ ไม่เกินค่ามาตรฐานใดๆทั้งสิ้น เรามีบริษัทเข้ามาตรวจสอบ นะครับ เรามี คนที่เข้ามาดูเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็อยากจะฝากความมั่นใจไปให้ชุมชนใกล้เคียงนะครับ การติดโรคโควิด ไม่ได้ติดมาจากควันที่ขึ้นจากปล่องนะครับ ติดจากที่ท่านไม่ระวังตัว ท่านไปหยิบจับสัมผัสต่างๆ ท่านติดเชื้อเข้าเข้ามา มันไม่เกี่ยวกับเรื่องควันที่ขึ้นไปนะครับ
เตาเผาศพที่มีเพียงเตาเดียวถูกใช้เผาศพถี่ขึ้นช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เผาไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ศพ และมีแนวโน้มเพิ่มสูงต่อเนื่อง เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมกังวลว่าเตาที่มีอยู่อาจจะชำรุด เพราะไม่ได้พักเตา ไม่ได้คลายความร้อนระอุที่สะสมไว้ เจ้าหน้าที่ต้องนำพัดลมขนาดใหญ่มาคอยเป่าระบายความร้อนขณะเผาศพโควิด สิบเก้าทำให้เตรียมสร้างเตาสำรองเพิ่มเพื่อให้สามารถเผาได้สองศพในเวลาเดียวกัน
พฤษภาคมเนี่ยห้าศพ หกศพเผาได้ แต่ตอนนี้เราสู้ไม่ไหว เตาเราแย่ ได้วันหนึ่งสามศพสี่ศพนี่ต้องถึงประมาณตีสอง ถ้าสี่ศพนะ แต่ถ้าเกิดศพมาถึงเราแล้ว เราก็ต้องทำตีสองตีสามเราต้องทำ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ อยากได้เตาเผาศพใหม่ ถ้าโยมท่านใดอยากจะมาร่วม ทำเตากับวัดก็เชิญได้ มาทำที่วัดได้ หรือว่า ดูในเพจวัดราชประคองธรรมได้เลย
ศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ถูกนำมาที่นี่ทั้งหมด ทางวัดไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ เพราะก่อนหน้านี้ที่นี่ทำโครงการบ้านหลังสุดท้าย เผาศพให้กับผู้ยากไร้ ไม่คิดค่าใช้จ่าย เพราะมีผู้บริจาค โครงการนี้ทำต่อเนื่องมานานกว่า หก ปี ต่อมาเมื่อมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เจ้าอาวาสวัดเห็นปัญหาที่วัดหลายแห่งไม่รับเผาศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วัดนี้เป็นศูนย์กลางรับฌาปนกิจผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน